ดังนั้นหลังจากทรงประทับในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้ 26 วัน พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภายังทรงอยู่ในพระอาการโคม่า หลังจากทรงพระประชวรด้วยโรคหลอดเลือดในสมอง พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงวินิจฉัยโดยแพทย์ว่ามีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะร้ายแรงจากการติดเชื้อไมโคพลาสมา ไมโคพลาสมาเป็นแบคทีเรียก่อการระคายเคืองขนาดเล็ก ขนาดประมาณ 0.2 ไมโครเมตร แบคทีเรียชนิดนี้มีโอกาสทำให้เกิดการติดเชื้อร้ายแรง ขณะนี้แพทย์ของโรงพยาบาลจุฬาได้ใช้ยาปฏิชีวนะชนิดแรง เพื่อช่วยให้พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงหายเร็วขึ้น พร้อมกันนี้คณะแพทย์ได้เพิ่มวิตามินเพื่อปรับสมดุลการรับประทานอาหารสำหรับพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เพื่อช่วยให้พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภามีความสามารถในการต่อสู้กับแบคทีเรียนี้ แพทย์แจ้งว่าพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาติดเชื้อแบคทีเรียจากคนอื่น อาจเป็นเพราะพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงร่วมกิจกรรมส่วนพระองค์ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาจึงได้สัมผัสกับต้นตอของโรค ปัจจุบันโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้ถวายการรักษาพิเศษ เพื่อดูแลพระพลานามัยของพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เจ้าหญิงกำลังได้รับการดูแลและพักผ่อนอย่างเพียงพอ เพื่อให้ร่างกายฟื้นตัวเต็มที่ และที่สำคัญที่สุดคือเพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชื้อซ้ำ แพทย์ระบุว่าเวลาที่พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาจะทรงหายเป็นปกติคือ 2-4 สัปดาห์ จึงยังมีงานอีกมากที่ต้องทำเพื่อช่วยให้พระพลานามัยของเจ้าหญิงพัชรกิติยาภาดีขึ้น ในช่วงเวลาสั้นๆ รัชกาลที่ 10 สมเด็จพระราชินีสุทิดาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จเยี่ยมพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาถึง2 ครั้ง เป็นกำลังใจให้พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์